ครับผมสิบตำรวจเอกทรงฤทธิ์จิตตระกูล ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือเรื่องมีอยู่ว่านะฮะ รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีการลักลอบ เล่นการพนัน
คุณตำรวจจับวงพนันไฮโลมาได้ทั้งวงขังอยู่ที่นี่
เซ็งจริงเลย เล่นก็เสีย โดนจับอีก เนี่ย เล่นกี่ทีกี่ทีก็เสีย ไม่รู้จะเล่นทำไม เล่นให้ตำรวจมาจับ หรือมึงโกง
จะบ้าเหรอ
ไม่โกงแล้วกูจะเสียได้ไง ทุกครั้งเลย มึงว่าไหมเออว่ะ
ใช่ว่ะ
นั่นพอติดคุกก็ว่างกันอยู่ก็เริ่มพานแล้วสิ
เฮ้ยกูไม่ได้โกงจริงๆ
ไม่อ่ะ มึงโกงแง่เลยตั้งแต่เล่นมา กูเสียทุกครั้งเลยเว้ย
โธ่ก็กูบอกแล้วไงกูไม่ได้โกง
ไม่รู้ละนี่ที่กูติดมึงทั้งหมดอ่ะ กูชักดาบเว้ย นี่ที่กูติดมึงทั้งหมดอ่ะ กูชักดาบเว้ย กูชักด้วย ชักด้วยเว้ย
เอาหมดกัน
เฮ้ ยนี่พวกมึงจะมาชักดาบกูได้ยังไงเนี่ยฮะ
ไม่รู้เว้ย ก็ถือเลิกกันไป
เฮ้ย งั้นกูหมาอย่างเงี้ยฮะ กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ได้โกงไง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อนะกูท้าเลยกูท้าพวกมึงเลย เนี่ยลูกเต๋าอยู่คุณตำรวจเขา มึงเอาไปถ่วงน้ำดูกันเลยก็ได้ จะได้รู้ไงว่ากูโกงไม่โกงอ่ะฮะไปดิไปเลย ขอเขามาถ่วงน้ำดู
แน่จริงไปเอามาจากตำรวจสิแกกล้าท้าเพราะแน่ใจว่าเพื่อนคงไม่กล้าไปขอตำรวจถึงขอตำรวจก็คงไม่ให้เพราะเป็นของกลางต้องเอาขึ้นศาลแต่แกไม่รู้ว่าตำรวจน่ะเขาแอบฟังอยู่ข้างๆได้ยินหมดแล้ว
ไปดิ กูบอกให้ไปไง ไปดิ
เอาสิเอาสิอ่ะเนี่ยน้ำเนี่ยลูกเต๋าอ่ะ
เอาเฮ้ยไงคุณตำรวจทำอย่างนั้นเล่า
คุณตำรวจนี่มันของกลางเอามาได้ยังไง
เออนะลองดูแป๊บเดียว
เอ้ยแต่เขาทำถูกแล้วนะนั่นของกลางก็จริงแต่ให้ยืมแป๊บเดียวไม่เป็นไรก็แกไม่ได้โกงเขาไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้โถไม่ดีหรอกคุณตำรวจ
ลองดูลองดู
คุณตำรวจของกลางเอาไปเก็บโถเอ้ยคุณตำรวจ
นั่นไงสามลูกสามระดับไม่เหมือนกันมึงถ่วงแน่นอนกูว่าแล้วเล่นกี่ทีกี่ทีก็ตายต่ำเอานี่มึงได้ตายต่ำแน่
เฮ้ย
นั่นโกงเขานี่หว่าดีนะตำรวจเขามาห้ามถ้าไม่ห้ามนะได้ตายต่ำจริงๆแน่ต่ำมากติดพื้นแบนแต่เลยล่ะ
ผมก็เอาลูกเต๋าทั้ง3ลูกเอามาที่ห้องขังแล้วก็เอาแก้วน้ำมาใบหนึ่งแล้วก็เอาลูกเต๋าลูกแรกหย่อนลงไป ปรากฏว่าจมลูกที่2หย่อนลงไปอีกก็ไม่จมนะครับอยู่ระหว่างกลางแก้วพอลูกที่3มันลอย พอก็เห็นแค่นั้นแหละภายในห้องขังแล้วก็ต่อยกัน แบบ ได้ยินเสียงมันเถียงกันกูถึงว่ามันถึงตายต่ำตายต่ำนะครับเข้าไปดูปรากฏว่าเจ้ามือนอนกองอยู่กับพื้นนะครับ
ขอขอบคุณ10ตำรวจเอกทรงฤทธิ์จิตตระกูลผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภอ.อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าของเรื่องตายต่ำ